สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ยมันจะเป็นตาฮอดง่ายกว่าบ้าน โอ้ผมเป็นฮอดบ้านฮอดงานง่ายบ่ รถมาติดหลายแท่ไหน โอ้ทางซ้ายออกได้ปะขนาดออกได้ปะ ว่าหนาลงคนเขามาแล่นได้หนีเลยปะ
ติดย้อนหยังบุนี่
ว่ากลับบ้านสงกรานต์มากลับแต่เวียงแต่เวียนได้หรอก
ยังว่า
โรงงานปิดแล้วที
นี่กลับไปเที่ยววันที่เจ็ดนึงไหม
เจ็ดถ้าเจ็ดวันจันทร์แปดอังคาร เก้าพุธสิบพฤหัส สิบเอ็ด ศุกร์ สิบสองเสาร์ สามอาทิตย์
สิบสามนี่
โอ้ หยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธเลยต้นเนี่ยชดเชยเมื่อนึง
อืม ฟังนั่นละโลก
กับ โบโลกมาเลยเนี่ย
อะไรอยู่
แต่มันก็พอแล่นได้มันก็ยังดีกว่าขาออก เอาล่ะโอ้ทางขนาดนะ ไปแล้วใจ ใส่ง่ายโอ้เดี๋ยวกูหลักข้างหลังยาวติดมัน มันสามโลสี่โลเลยนะข้างหลังเขาก็ได้
ออกแล้วเหรอรถพ่วงคันนั้นออกแล้ว
เวียงออกกัน
รถคันที่ดับอ่ะเดี๋ยว
อ๋อไอ้เขาเวียงออก
แล้วเขาเวียงออก
ออกใส่
เฮ้ยออกได้เว้ย โอ้ เอา
บ่ได้ละ
ออกมาได้อ่ะ
บ่ได้ละ นี่ไม่ได้ขึ้นเขานี่หว่ามันบอก ขึ้นเขาปักบ่วะ
เชียงคอย
มันจะเป็นนะ
สิ่งที่เขาพ่อกระทิ้งน่ะ
มี
โอ้ยังอยู่
อันนี้เกียงคอยนี่นะสระบุรีนี่นะ
เขาปักแล้วมันก็ได้
อันนั้นมันนั่น
ปักออกปักธงชัย
เออปักธงชัยแล้วนะ
เดี๋ยว
อันนี้ก็ที่ออกกันเดี๋ยว
เอาเลยรถตีกี่ลังออก
ออก
ข้างหน้าออกได้บ่
ออกได้หมดละ
อ่าออกได้
ออกไปก็ไปออกไปก็ไปติดที่เขาละ
ออกไปก็จะไปติดข้างนอกอะไรอีกอ่ะ
ติดที่เขา
ตัวเขาที่เบียงออกได้ ทางออก
เริ่มติดทางทางเวียงไส้
ออกคือเก่าเออติดคือเก่านั่นแหละ
แล้วว่าแม่นหม่องเขาเล่นทับกวาง ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วที่เขาไปจอดซื้อกับเขาได้ไหม
อืม
อันใต้สะพานน่ะ
ที่หนาวๆ
แม่นที่ลมแห้งๆน่ะ แม่นบอกเจ้าว่ามัน
แม่นแม่น
ที่ล้มต้นภูลงมาจากเนี่ย
เออ
อ่า ออกไปถนนยังแคบซ้ายน่ะไปเบิ่งนะ จำได้ว่าที่ผมมีจอด ซื้อของเซเว่นแล้วมันแคบหลายมันเดินตะเลิดไปตะเลิดไป
อืม
พอได้ซื้อแค่แค่
ว่าผมก็เรียนแล้วล่ะผม
โดนลำโพงแล้วนะ
อืม
กัดอ่ะ
มันคือออกมาก่อนมูนไปอยู่ใส่ไหม
จากว่า
ออกใส่
เขากินข้าวมาแซงไปก่อนมึงนะ
หึ
แม่น
ประกาศ
เอา
แม่น
<laughs>
เออฟัง
อ้ำนั่นแหละ ไอ้มีผู้กลับบ้านต่างจังหวัดก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเนาะ
อืม
ครับ แล้วเพื่อนนี่ไปธุระอย่างวะ
โอ้ย
มันวันจันทร์ไหม
ที่ช่วงมีงานก็เขียนเนื้อกลับไปด้วยนะ
อ่ารถไฟอะ
กลับบ้านครับ
ฮะ ไฟ
รถหมอลำนะเนี่ย
เออหลัง แอล อี ดี
ไปหมอลำ
อันนี้รถเฮาอยู่เมื่อกี้ เอ๊ะเป็นรถดีบ่ สาวน้อยบ่ มันยังเปียกกองไฟพุ่น
ขันหน่อยเดียว
อ๋อ
สี่ละจ้ะ
ซ้ำนี่ล่ะ
อันนี้จอแล้วเนี่ยไอ้
เอ้ย จอ แอล อีดีดีวะ
แอล อีดีอืม
จอ แอล อี ดี ดิ
แล้วมองตรงกลางอยู่ใช่ปะเนี่ย นั่นน่ะเห็นบอกพอออกไปมันไปติดกันเอ็ดแปดแล้วมันเลนเดี่ยวได้ไหมอยู่
อืม
มองไอ้ใต้สะพานนั่นจะเดี๋ยวเบิ่งนะ
อย่างว่ากูก็เรียนได้แล้ว
เสียใจเลยนะเมื่อใดออกไป
หันไปเรื่อยๆสิมันใครเหรอ ติดไฟแดงบ่
โอ้ยมีไฟแดงมันจะเดี๋ยวเนาะ อืมนี่ไปปั๊บขึ้นเขามึงลงปูนดีปะนั่นปะ
แม่น
อ๋อโคตรรถอ่ะ พี่น้องเลย
มี
สอนประเทศไทยวะ
วัน
สอนเฮ็ดหยัง
รถมันไหลก็ดอกกระเดีย
อ้าวรถป่าวัน
รถไฟวัดว่าบ่ออกก่อนแล้วไป
แม่น
ท่านได้ครับแต่ยองขึ้นแล้วทีเนี่ย
เห็นแล้ว ไอ้รูปทรงมาชูล่ะตะบอก
อืมแต่บ้าบ้าของ
โอ้ขาดเราไปก็ไอ้เฉียนไงหลายเติบเลย
เอาไทยพี่น้องมึงเลย เด็กอะไร
อ่าถูก
เห็นแต่หัว
<laughs> เท่าไหร่ โอ้ ดีจ้ะ
เห็นแต่หัวอาจารย์ลูกปุ๊บ
อะไร
โอ้ยอย่างน้อยนะ
เป็นไฟแดง แม่นบ่
โยกซ้ายโยกขวารถบัสก็ได้
จานตีที่
เอา
น้องเจก็มาเลย
อะไรงี้โทรบอกสมนีจะมานี่เด้อ นี่มาทันกันเบิดแล้วล่ะ
เออทีนี้มาไล่ด่ากันเบิดแล้วนะ
โอ้ ยอยู่
แต่ว่าเอารถลำโพงอยู่นั่นตะวัน เต้เฮา
ตะปูนจักอยู่ไสละ
หยุดแล้วเลาะกันนี่ละอีกอะ
ไล่ด่ากันมาละ
น้อยก็อยู่ไล่ๆนี่ล่ะ
เออต้องไล่ด่ากันมา
คนมี เทศกาลประกาศขอ ชีวิตนี้ก็โอเครถมันจอดห้าไปครับพอ
เดี๋ยว
ดีนะมันห้าเขาเด้อ
โอ้นี่ โอ้นี่ไปห้า
เสียหมื่นกว่าบาทเต้
บักเต้ดิฮะ
เออหน้าเทศกาลแล้วนะ
แล้ว เมริกันนะ ผมก็เห็นรถมันเยอะปกติบักกัดบักเขาว่าผู้รถไหลหลังห้องเขาเห็นรถบักเก็บเจ๊
อ๋อหนัก เรียนเอาเนี่ยเนาะ
นั่นเรียนได้ตามอำเภอใจ
ให้เราจะ ฝากผู้บริหารนะเนี่ยมาที่เนี่ยคันนี้รับงานเทศกาลน่ะเบิ่งไว้ด้วยครับเนี่ย เป็นการเรียนทำงานเอาบท ดีนเป็นมือเดินทางอะลองเป็นมือธรรมดาตัวเนี่ย เล่นจากขอนแก่นนี่ก็เอาเถอะนี่ ที่ทำงานบ่
เนี่ย
ช่วงเทศกาลต้องจะรับงานดู
นี่ก็คนลงบ้านหมดแล้ว นี่กรุงเทพกรุงไทยละ
ก็สั่ง
เออนี่กรุงเทพกรุงไทยไปเบิดละ
มองคนของกลับบ้านเนี่ยเนาะ
อืม
เมื่อกลับบ้านเขาเมาเมา
ซุ้มซุ้มเกษียณก็มี
เออ
ซุ้มเขา ให้ออกจ้างออกอันนี้โรงงานปิดโรงงานเลิกกัน กลับบ้านกันแล้ว
เมื่อเราเมารถเราเมาจะใช้พูดเรามาขนของไล่ฝั่งเนาะของมันหลายเนาะ
มีซุปเปอร์
โอ้ เศร้าติดตอนไหน เนาะเนี่ยเนาะ
มันก็กลับบ้าน
ติดไปฮอดใส่ปะเนี่ย
มันก็กลับบ้านถังน้ำแข็งกระเป๋า
ซื้อน้องหัวแล้วสระบุรีติไปฝาก อยู่บ้านติ
เออ
บ้าน ลง
อันนี้ก็ซื้อเครื่องซักผ้ากลับบ้านติ
แม่น ทางคู่ขนานก็ติดด้วยกันแล้ว
ว่ามอไซค์ก็ยังติดว่ะ เออ ไปว่าได้กันมาคันนั้นมา เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ